สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบชมเหรียญนะครับวันนี้ก็จะมา จัดอันดับ5อันดับนะครับ5อันดับเหรียญ5อันดับเหรียญ2บาทนะครับ5อันดับเหรียญ2บาทจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตเหรียญ2บาทที่จากมากไปหาน้อยนะครับ จะมี5อันดับจัดให้5อันดับก่อนนะครับ เป็นเหรียญ หมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญ2บาท ทั้งสีเงินแล้วก็ สีทองนะครับสีเงินสีทองนะครับอันนี้เป็น อันดับของจำนวนการผลิตนะครับไม่ใช่อันดับของ หายากนะครับเป็นอันดับของจำนวนการผลิตแล้วโอกาสต่อไปจะทำเป็นอันดับหายากให้ชมนะครับอันดับหายากแล้วก็ราคาโดยประเมินนะครับอันนี้มาทำเป็นลำดับของจำนวนการผลิตก่อนนะครับว่า ปีไหนพศไหนที่ผลิตน้อยนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับจำนวนการผลิตอันนี้จัดให้5อันดับก่อนนะครับ จากมากลงไปหาน้อยนะครับจะตัดให้มากลงไปหาน้อยคือก็5อันดับนะครับ5 4 3 2 1ไปนะครับจำนวนการผลิตของละเหรียญของละพศก็ไม่เท่ากันทุกเหรียญนะครับไม่เท่าทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญเลยนะครับจำนวนการผลิตจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญของ รัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญทั้งทองแล้วก็เงินนะครับเป็นเหรียญทองทั้งเงินนะครับ เป็นเหรียญ2บาทรุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆที่จัดมาทำเป็นเหรียญ2บาทเพื่อใช้หมุนเวียนในประเทศไทยนะครับ แต่จำนวนการผลิตนะครับจะมาดูกันก่อนนะครับถ้าจะบอกว่าเหรียญไหนผลิตก่อนก็คงจะเป็นเหรียญสีเงินนะครับที่ผลิตก่อนนะครับ48 49 50ไล่ๆมานะครับถึงปี60นะครับแต่จำนวนการผลิตแต่ละปีนะจะมาไล่ให้ดูว่า ปีไหนพศไหนที่ผลิต จำนวนเท่าไหร่นะครับเอามาให้เพื่อนๆทราบกันนะครับจะได้รู้ว่าที่บางท่านบอกว่าราคามันแพงขนาดนู้นขนาดนี้อ่ะมันจริงหรือเปล่านะครับเพราะเขาผลิตเขาบอกหายากหายากเราก็จะมาทราบข้อมูลกันมาเรียนมารู้กันนะครับข้อมูลที่แท้จริงว่าเหรียญเนี่ยผลิตมาเท่าไหร่มันจะหายากอย่างที่พวกมิจฉาชีพเขามาหลอกพวกคุณหรือเปล่านะครับ มันจะมีความจำนวนผลิต แตกต่างกันไปนะครับอันนี้เรามาที่อันดับ ที่5ก่อนนะครับอันดับที่5ก่อนนะครับ อันดับที่5นี่ก็จะเป็น นี่ครับอันดับที่5ก็จะเป็นเหรียญ2บาทพศ 2553นะครับพศ 2553นะครับ เหรียญ2บาทพศ 2553นะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น วัดสะเกษนะครับวัดสะเกษหรือว่าภูเขาทองนะครับ อันนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2553 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 137,228,000 เหรียญนะครับไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับ อันนี้นะครับ ผลิตอยู่ที่1ล้านนะครับ137 ล้านนะครับ228,000 เหรียญนะครับอันนี้อันดับที่5นะครับ มาดูอันดับที่4ต่อไปเลยครับอันดับที่4นะครับอันนี้อันดับที่4นะครับ อันดับที่4เป็นเหรียญเงินนะครับ จำนวนการผลิตนะครับปีพ.ศ. 2549 นะครับพ.ศ. 2549 นะครับที่บางคนบอกว่าโอ้แพงจังหายากมันก็ เยอะนะครับมีจำนวนของผลิตที่หายากคือเขาเก็บเข้า เก็บคืนกลับหมดแล้วนะครับที่หายากแต่จำนวนการผลิตอันนี้ปีพ.ศ. 2549 นี่อยู่ที่107 ล้านนะครับ107,872,500 เหรียญนะครับ อยู่อันดับที่5นะครับอยู่อันดับที่5นะครับ107 ล้านนะครับ107 ล้านโดยประมาณนะครับ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ มาชมอันดับที่3ครับอันดับที่3นะครับอันดับที่3นะครับ อันดับที่3ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2548 ครับเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะครับ2548นะครับ อันนี้จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่60 ล้านเหรียญนะครับครับต่ำกว่า100 ล้านนะครับตอนนี้เป็น60 ล้านนะครับ อันนี้60 ล้านเหรียญนะครับก็ยังเยอะอยู่นะครับ60 ล้านเหรียญนะครับ 60 ล้านเหรียญการผลิตนะครับ มาดูอันดับที่2ครับอันดับที่2นะครับ อันดับที่2ของเหรียญ หมุนเวียน2บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับอันดับที่2จำนวนการผลิตที่ของปี2551นะครับ2551นะครับจริงๆแล้วเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต อยู่อันดับที่2นะครับอยู่ที่2แต่ค่อนข้างจะติดอันดับในการหายากนะครับไว้จะมาทำให้ดูว่าอันดับการหายากทีนะครับอันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องพ.ศ.การผลิตกันก่อนนะครับ ปีพ.ศ. 2551 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่10ล้านนะครับ10ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับ แค่10ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับพ.ศ. 2551 นะครับ เป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับ10ล้านนะครับ10ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับต่อมานะครับต่อมาเรามาดูอันดับสุดท้ายอันดับที่1นะครับ อันดับที่1นะครับเป็นจำนวนเหรียญเป็นการผลิตที่น้อยที่สุดนะครับ เป็นอันดับ1นะครับที่ผลิตน้อยที่สุดนะครับของเหรียญกษาปณ์ปีศ. 2557 นะครับ ปีพ.ศ. 2557 นี้ครับแต่เป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตเหรียญ2บาทสีทองรุ่นนี้นะครับน้อยที่สุดนะจำนวนการผลิตอยู่ที่3ล้านนะครับ3ล้านกับ 28,100 เหรียญเท่านั้นนะครับมากที่น้อยที่สุดนะครับไม่ถึง10ล้านนะครับเป็นเลขตัวเดียวนะครับแค่3ล้านนะครับ3ล้าน 28,100 เหรียญนะครับ ทั้งหมดก็เป็น 5 อันดับนะครับ 5 อันดับของเหรียญ2 บาทนะครับที่จำนวนการผลิตน้อยนะครับน้อยนะครับ ตอนนี้พอเรารู้จำนวนการผลิตมากน้อยขนาดไหนแล้วเราก็รู้แล้วครับว่าเหรียญไหนจะหายากหาไม่ยากนะครับ บางท่านก็โดนมิจฉาชีพมันหลอกนะครับ ว่าเหรียญของคุณมีอยู่เนี่ยมันแพงขนาดนี้มันหายากนะครับจำนวนการผลิตเท่าร้อยเป็นร้อยร้อยล้านเหรียญนี่คงไม่ยากแล้วครับนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอา จำนวนการผลิตที่น้อยแล้วก็หายากแล้วก็ ราคาด้วยนะครับมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มี เหรียญ5อันดับนะครับ ที่มาจัดอันดับให้นะครับสำหรับการผลิตน้อยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้เอา เหรียญ2 บาทมาให้ดู5เหรียญก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ